สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาทำนายดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับชาวราศีธนูจ้ะ ก็ต้องขอโทษด้วยทำนายดวงการเงินพร้อมกับตัวเลขนำโชคให้กับชาวราศี ธนูนั่นเองค่ะ อืม อ่า เพื่อไม่เสียเวลากับการรอคอยนะคะ ก็มาดูกันว่า ในดวงการเงินนั้นในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยชาวราศีธนูจะต้องวางแผนแบบไหนอย่างไรบ้าง เหมือนเดิมนะคะทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ให้กับชาวราศีธนูจำนวนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะตรงจะแม่นยำยังไงก็ขึ้นอยู่กับบุคคลและอยู่ที่เรานะคะ ถ้าไพ่เขาชี้แนวทางมาเป็นแบบไหนเราก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองจ้ะอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาขออนุญาต จับไพ่แทนชาวราศีธนูเลยค่ะจำนวนห้าใบนะคะ ขอให้ออกมาแม่นยำนะคะ ครูอาจารย์ค่ะ ให้แม่นยำแม่นยำนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่สองตัวแรกนะของชาวราศีธนูนั้นเนี่ยเป็นไพ่ณสถานการณ์ในปัจจุบันและก็ที่ผ่านมานะคะ ว่าชาวราศีธนูนั้นเนี่ยเจอกับเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน <laughs> อ่าเห็นไหมคะ ชาวราศีธนูนะคะที่ผ่านมานั้นนะถ้าเราถามถึงเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีการมีการบอกว่าเงินนะได้มาจากการงานเห็นไหมคะสามไม้เท้า นะได้มาจากการทำธุรกิจนะคะได้มาจากการ ร่วมทุนร่วมหุ้น กับ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการเห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเป็นหลัก ออกนอกพื้นที่หาลูกค้าเป็นทรงเป็นเซลล์ อย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นงานที่ประเภทติดต่อกับชาวต่างชาติ มาขายของออนลงออนไลน์ก็ได้แบบนี้ไม่มีหน้าร้าน ถ้าถามว่าดีไหมการเงินก็เข้ามานะคะแต่เห็นไหมคะ อ่าอัศวินถือดาบเนี่ย ดาบนี่ก็คือปัญหาอุปสรรคก็อย่างที่บอก ได้มาแล้วนะคะ มันก็ออกเลยทันทีมีเหตุที่จะต้องใช้นี่คือที่ผ่านมานะคะชาวราศีธนู ไม่แน่ใจว่าจะโดน ราศีธนูคนใดคนหนึ่ง หรือเปล่าก็เป็นแบบนี้นะคะถ้าดูโดยโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นช่างมันเถอะผ่านมาแล้วเราจะดูเดือนของเดือนเมษายนน่ะ ว่า จะเป็นยังไงมั่งเราก็จะได้ ระวังแล้วก็ป้องกันนะคะวางแผนนั่นเองค่ะอ่าดู อืมทีนี้มาดูของเดือนเมษาแล้วล่ะค่ะ เดือนเมษานั้นจะต้อง ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะในในช่องทางไหนบ้างนะคะ เห็นไหมคะออกมาตรงเนาะ ชาวราศีธนูค่ะชาวราศีธนูเนี่ยจะได้เงินมานะคะ เงินเนี่ยจะเข้าเนาะ กับผู้ที่เกิดเออโทษนะคะกับชาวราศีธนู นะคะในเดือนเมษายนนี้เงินได้มานะโดยปกติไม่ช็อตเงินด้วยนะคะแต่ก็บอกว่าเห็นไหมคะ ได้มาแล้วก็ให้รู้จัก เก็บออมวางแผนค่าใช้จ่ายนะคะเห็นไหมให้ขี้เหนียว ไพ่สี่เหรียญนั้นก็คือไพ่ขี้เหนียวนั่นเองค่ะชาวราศีธนู นะขี้เหนียวแล้วก็รู้จัก จัดสรรปันส่วนให้เป็นสี่ส่วนนั่นเองค่ะ และถามว่าเงินจะได้มาไหมได้นะได้เนาะแล้วมันอยู่ที่เราว่าเราจะ บริหารการเงินเป็นยังไงค่ะ ใครที่ได้รับ ที่รอคำตอบเรื่องเงินอยู่ชาวราศีธนูคิดว่าจะได้รับคำตอบแล้วก็เป็นไปตามที่เรา คิดเอาไว้นั่นเองนะนะคะอย่างนี้นะวางแผนการเงินอ่า ทีนี้ต่อไปโดยสรุปว่ามันเป็นไปอย่างที่ไพ่เขาบอกสองตัวแรกหรือเปล่า นะคะ เห็นไหมคะ อันในไพ่ตัวนี้ก็หมายความว่าเมื่อเรารู้จัก วางแผนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ ประคับประคองในเรื่องของรายจ่ายแล้วก็ทำบัญชี รายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยจะดีด้วยนะคะเราก็จะได้รู้ว่าเงินของเรานะหายไปไหนอย่างไร นะคะบางท่านก็บอกว่าโอ้ยป้าหมอ ยังไม่ทันได้ทำเลยค่ะหมดแล้วพยายามใหม่ค่ะ พยายามนะทำว่าทำแล้วขี้เกียจทำออกก็ทำใหม่นะเราจะได้รู้แล้วก็ควบคุมรายจ่ายของเราอะได้นั่นนะแล้วเราก็จะได้เก็บออมได้บ้างนะคะในเรื่องของการเงิน แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้เงินมีเกณฑ์เดินทางนะคะระวังเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางออกนอกพื้นที่ไปทำธุระไปหาคนรักไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะไปตัวนี้แล้วเราก็จะต้องใช้เงินเยอะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเงินน่ะจะเข้ามาไม่ทันกับที่เราใช้ออกไปค่ะชาวราศีธนูแต่ว่า เงินเข้าแน่นอนนะเงินเข้าแน่นอนอย่างนี้แล้วก็ ชาวราศีธนูนั้นเนี่ยก็มีการ จัดวางแผนในเรื่องของการเงินใหม่เนี่ยเห็นไหมคะนี่ไพ่ถ้วยเนี่ยถ้วยนี้เห็นไหม อันไหนที่ผิดพลาดมาแล้วชาวธนูบอกช่างมันเถอะ เราจะเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคงเห็นไหมไพ่ถ้วยเนี่ยตั้งเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะเป็นแถวแล้วก็ซ้อนกันเป็นระเบียบความหมายก็คือจบในเรื่องของการเงิน เรื่องเงิน เมื่อได้มาแล้ว ชาวราศีธนูบอกว่าจะเก็บออมมันให้มากที่สุด และใช้จ่ายในยามที่จำเป็นมากที่สุดด้วย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะวางแผนในเรื่องของอนาคตนะต่อไปนี้ว่าเราจะต้องมีครอบครัวนะ หรือเราจะต้องดูแลคนในครอบครัวเราต้องใช้จ่าย อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยชาวราศีธนู อ่ะโอเค คิดว่าไม่น่ามีปัญหา อ่าทีนี้มาดูตัวเลขนำโชคกันบ้างนะคะ เอ่อจะมีโชคมีลาภเนี่ย ถามว่ามันจะได้มาไหมก็ได้นะ แต่ว่าอย่าอย่าเยอะนะคะ อันนี้เราเล่นพอ เอ่อเราเสี่ยงพอเป็นขำๆ <laughs> แบบสบายใจสบายใจไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ มีเลขอะไรบ้างนะคะ มีเลขสาม อ่า มีเลขสาม เลข สี่ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขแปดนะคะ มีเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งแล้วก็เลขแปดนะคะ อ่า ไม่ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะคะ ผู้ที่เกิดราศีธนู <laughs> ไม่โดนมาด่าว่าหมอไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ไพ่เขาให้นะ แต่คิดว่าน่าจะโอเคค่ะ ชาวราศีธนู ขอให้ชาวราศีธนู โชคดีในเดือนเมษายนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ สวัสดีค่ะ